สวัสดีครับ วันนี้นะครับป้าอาหลานก็จะมารีวิวต้นไม้นะครับ ซึ่งที่เห็นเลยวันนี้ ต้นใหญ่มาก อันนี้คือต้นหนุมานนั่งแท่น เป็นต้นไม้ที่เรียกว่าเป็นทั้งสรรพคุณทางยา เป็นทั้งที่มีพิษ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือความเชื่อทางด้านไสยศาสตร์ ต้นเดียวเป็นได้ทุกอย่าง จะนับว่าเป็นต้นไม้ประเภทพวกว่านก็ได้ เพราะว่าบางพื้นที่บางต่างจังหวัดความเชื่อของต่างจังหวัดนั้น เรียกเขาว่าเป็นว่าน ชื่อของเขาอีกครั้งนะครับผมหนุมานนั่งแท่น โดยสรรพคุณของเขาเนี่ยจะเน้นในเรื่องของความที่การนำไปรักษาเรื่องพวกเลือดตกยางออกอะไรต่างๆ เพราะชื่อหนุมานก็บอกอยู่แล้วว่าเขาเป็นเทพเจ้าที่เก่งที่สุด เก่งมากๆ ทำอะไรก็เก่งไปหมดในรามเกียรติ์ ทุกสิ่งทุกอย่างคิดไม่ออกบอกบอกหนุมานนะครับผมคิดไม่ออกก็หนุมานทำอะไรก็หนุมาน แก้ปัญหาก็หนุมานนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับกับเรื่องของลักษณะใบลักษณะต้นของเขาแล้วก็สรรพคุณของเขากันครับผม ต้นหนุมานนั่งแท่นนะครับจะมีความสูงที่สูงรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม เมตร ซึ่งมีความใหญ่มากแต่ต้นนี้ยังไม่ได้สูงได้ขนาดนั้น อันนี้อยู่ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ เซนละจากพื้นดินนะครับจากดินที่ลงไปนะครับจนสูงตอนนี้ถ้าไม่รวมดอกก้านดอกมันนะจะอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนและถ้ารวมดอกก็จะสูงขึ้นไปอีก ส่วนลักษณะของเขาจะเป็นโคกนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าใบไม้มันบังใบของเขาจะบังอยู่นะครับ จะเป็นลักษณะโคกอย่างนี้ขึ้นไปนะครับ ลักษณะใบของเขานะครับจะเป็นใบเดี่ยวออกมาเรียงสลับกัน ซึ่งลักษณะของใบเนี่ยจะเป็นรูปไข่กว้าง แล้วก็โคนใบจะเป็นรูปหัวใจ ซึ่งความกว้างของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ เซนในลักษณะของการใบที่เขาใหญ่เริ่มใหญ่โตขึ้นนะครับ โดยตัวของเขาเองเนี่ยลักษณะใบที่ออกมาเนี่ยครับจะไม่ใช่แบบตอกจากต้นเลยแต่จะมีก้านของเขาออกขึ้นมาก่อน ลักษณะใบก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ดอกของเขาจริงๆแล้วเนี่ย จะมีความยาวนะครับอยู่ที่ ประมาณ สอง ถึงสาม มิลลิเมตรเท่านั้น ย้ำว่าเป็นมิลลิเมตรก็คือไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากแล้วลักษณะดอก แต่ที่เราเห็นเห็นกันตรงนี้เนี่ย ที่เราเห็นเห็นกันในช่วงที่เป็นก้านขึ้นไปหรือเป็นพุ่มขึ้นไปเนี่ยนั่นคือก้านพุ่มของเขานะครับ เราก็เห็นกันไปแล้วนะครับ ลักษณะใบลักษณะต้น ลักษณะโคนของเขาต่างๆนะครับ เรามาดูสรรพคุณของเขากันดีกว่า ว่าสรรพคุณของเขาที่บอกว่าเป็นพืชสมุนไพรเป็นพืชยานั้นทำอะไรกันได้บ้าง อย่างแรกเลยนะครับ เหง้าของเขานะครับผม บางคนนำมาเป็นยาบำรุงกำลังเมื่อผสมกับพวกเหล้าพวกอะไรพวกนี้ต่างๆ กินดื่มเขาบอกว่าเป็นยาชูกำลังอย่างดี ส่วนตัวเหง้าของเขาก็เช่นกัน บางคนเอามาผสมเป็นยาทาพวกที่แบบมีดบาดเอ่ยมีแผลเอ่ยตัวนี้นะครับจะช่วยสมานแผลให้ดีขึ้นเหมือนกับหนุมานที่เวลา บาดเจ็บโดนลมก็หายอะไรอย่างนี้ นั่นคือจึงเป็นความเชื่อที่เราเชื่อกันว่าหนุมานช่วยบำรุงรักษาและดูแลร่างกายของเรา ส่วนบางที่นะครับก็จะเอาเหง้าของเขามาโขกนะครับโขกเพื่อที่จะนำไปผสมกับตัวน้ำมันนวดแล้วมันนวดพอกตามตัวตามร่างกายนะครับแก้ปวดเมื่อยตามข้อได้ดีเช่นกันอันนี้คือเป็นเรื่องของสมุนไพรที่เป็น ที่เป็นต้นไม้พื้นบ้านแล้วกันเนาะเขาเรียกสมุนไพรตามพื้นบ้านที่แต่ก่อนปู่ย่าตายายของเรานำมาใช้กันเมื่อมีคุณแล้วก็ต้องมีโทษสมุนไพรไทยทุกชนิดไม่ใช่ว่าดีอย่างเดียวถ้าเกิดทานเยอะก็เป็นโทษส่วนสำหรับตรงต้นนี้บอกเลยว่ายางของเขาเป็นโทษนะครับ ความอันตรายของเขาก็คือถ้ายางโดนตัวนะครับจะเกิดอาการคันขึ้นได้ซึ่งถ้าเกิดบางคนแพ้มากๆต้องไปหาหมอนะครับ ส่วนสุดท้าย ต้นไม้หนุมานนั่นแท่น บางคนบอกว่ามันคือต้นว่านว่านในที่นี้ของไทยก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของ สรรพคุณทางด้านไสยศาสตร์ ว่าน หนุมานนั่งแท่นนี้มีความเชื่อในเรื่องของ การคงกระพันชาตรีแข็งแกร่ง โดนฟันแทงไม่เข้าโบราณโบราณเขาก็จะบอกว่า ให้เอาเง่าเนี่ยนะครับมาแกะสลักเป็นรูปหนุมานหรือแกะสลักเป็นรูปพระรามแล้วก็สวดบทคาถากำกับไป หลังจากสวดคาถากำกับแล้วเนี่ยอมไว้ในปากแล้วไปรบไปตีรังฟันแทนหรือ ไปมีเรื่องกับเขาแต่ใช้คำนี้แล้วกันก็จะถ้าเกิดจะมีเรื่องอะนะอมไว้ก็จะคงกระพันไม่เจ็บ ไม่ใช่ไม่เจ็บสิฟันแทงไม่เข้าแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความเชื่อของบ้านเรา ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของหนุมานนั่งแท่นหนึ่งใน ชื่อของรามเกียรติ์ที่บ้านเรามีเหมือนกันสำหรับวันนี้ป้าอาหลานต้องขอลาไปก่อนครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ กับเราด้วยสำหรับวันนี้ป้าอาหลานไปแล้วครับสวัสดีครับ